ยายอ้วนจะไปไหน
มาจากเก็บหอยเชอรี่
ใส่เบิ่งดู ปฏิโท
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา พอดีเมื่อเช้าแม่เก็บไข่ไม่หมดค่ะ เลยจะเก็บไข่เพิ่ม เนี่ยไข่อยู่ตรงนี้ เอาช้อนแช่ออก อะไรเหมียวลูก เชอรี่สีทอง อันนี้คือเชอรี่สีทอง สีเขาสวยมาก เก็บไข่ไม่หมดพร้อมค่ะ เดี๋ยวขอเก็บไข่นิดนึง ไข่พวกนี้เราจะเก็บมาจากบ่อของพ่อแม่พันธุ์ในบ่อเลี้ยงหอยปังหอยโข่งเรานะคะ เอามาเพื่อที่จะมาอนุบาลในการฟักออกให้เป็นตัวค่ะ อันนี้แยกออกมาเป็นบ่อฟักโดยตรงค่ะ เพื่อให้เขามีชีวิตในการรอดสูงกว่าการอยู่ตามธรรมชาติ นะคะ มันก็จะมีอายุการฟักไข่ก็ประมาณ 20-30 วัน ก็จะออกมาเป็นตัวนะคะ และทีนี้ตัวที่มันจะฟักมันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ จะเริ่มฟักออกมาเป็นตัว ส่วนสีขาวๆนี่คือเพิ่งเก็บวันนี้ค่ะ ยังขาวสวย นะคะ อันนี้คือการฟักหอย การฟักไข่หอยปังค่ะ ต่อไปเราไปดูการฟักไข่หอยเชอรี่ค่ะ อันนี้คือ การฟักไข่หอยเชอรี่นะคะ การฟักไข่หอยเชอรี่เราจะ บ่มไข่ใส่ กล่องพลาสติกไว้ก่อน 3-4 วัน เพื่อที่จะให้ไข่มันแก่ก่อนฟักนะคะ โดยการปิดฝาไว้เลย ปิดฝาให้แน่นไว้เลยนะคะ แล้วทีนี้สมมุติ ไข่เริ่มแก่ปุ๊บก็คือมองเห็นเป็นสีขาว ไข่เริ่มแก่ที่จะฟักแล้วเราก็เปิดออกมานะคะ เปิดออกมาปุ๊บ เอามาวางใส่ในกับตะกร้า ฟักค่ะ อันนี้ คือกระมัง อนุบาลในการฟักไข่หอยเชอรี่นะคะ แล้วก็จะมาวางแบบนี้ไม่ให้ไข่ถูกโดนน้ำ ให้ไข่สูงกว่าน้ำ วิธีการค่ะ ทีนี้เวลาเขาฟักออกมาก็คือใช้เวลาในการฟัก 7-15 วัน เขาก็จะฟักออกเป็นตัวแล้ว อันนี้คือไข่หอยเชอรี่สีทองที่อยู่บ้าน อยู่ที่ฟาร์มนะคะ เก็บมาจากบ่อในฟาร์ม อันนี้ต่อไปก็จะไปดูการฟักออกมาเป็นตัวแล้วค่ะ ไปดูการฟักออกมาเป็นตัว แต่ตัวนี้เรายังไม่ได้แยก ตัวนี้เรายังไม่ได้แยกว่าไข่หอยเชอรี่ที่ฟักออกมาอายุ มันยังปนกัน ก็คือทั้งอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง2 สัปดาห์ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แยกตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ยังไว้ปนกันอยู่ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะแยกออกมาแล้วค่ะ เพื่อในการขุนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการมาดูว่าไข่หอยโข่งใต้นี้เขาใช้อายุในการฟักประมาณกี่วัน ไข่หอยโข่งใต้จะใช้อายุในการฟักประมาณ 25-30 วันค่ะ ที่สำคัญก็คือการตักน้ำราดไข่เช้าเย็น มันจะทำให้ไข่ไม่ฝ่อนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้มาวางไว้แบบนี้ โดยไม่ตักน้ำราดก็คือไข่จะฝ่อหมด เขาจะไม่ฟักมาเป็นตัว เราตักน้ำราด แล้วก็อายุของเขาก็ 25 วันถึง 30 วันนี้ก็จะฟักออกมาเป็นตัวค่ะ แล้วไข่ก็จะตกลงไปข้างล่างนะคะ แล้วทีนี้มาดูว่าไข่หอยของเราที่เราเก็บออกจากข้างล่างตรงที่เราฟักนี้ เอามาอนุบาลค่ะทีนี้ มาอนุบาลไว้ อันนี้คือมาอนุบาลไว้
<laughs> อยู่ใต้เก้าอี้
เก้าอี้เอามา
อุ้ยใหญ่อยู่นะเนี่ย
ค่ะเก้าอี้เอามาวาง เพื่อที่จะเอามาวางไข่เขานั่นแหละค่ะ ทีนี้ ขอเก็บตัวนี้ออกก่อน โอ้ระวังระวัง ระวังก่อน ค่ะ มีเยอะหลาย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ลงไปลงไปลงไปนะคะ ทีนี้เราเก็บจากที่ฟักมา แล้วก็จะมาอนุบาลไว้นี่ก่อนที่จะลงบ่อใหญ่นะคะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้คือตัวหอยโข่งใต้ค่ะ ก็จะมองเห็น อันนี้2 สัปดาห์เหมือนกัน ตัวใหญ่นี่2 สัปดาห์ ตัวเล็กนี่สัปดาห์เดียว ดูขนาดกับหอยเชอรี่ต่างกันมากเลยค่ะเราเอามาเพาะฟักไว้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเกาะกินอาหารแบบนี้ นะคะ อันนี้2 สัปดาห์ค่ะ ตัวอ่อน หอย เต็ก อายุได้2 สัปดาห์ตัวนี้ อันนี้ก็มีเขาก็จะเกาะกินอย่างนี้นะคะ ที่แน่คือการเลี้ยงหอยอย่าให้น้ำเสียถ้าน้ำเสียคือตายยกบ่อค่ะ